ผมจะมาเปรียบเทียบบอนสีสองต้น ในคู่ฝักเดียวกันให้ชมกันนะครับ สองต้นนี้นะครับ ถือฝัก ฝักเดียวกัน ก็คือในหนึ่งฝักเนี่ย ผสม จากต้นแม่ คือเมืองเกาะเกร็ด แล้วก็ใส่เกสรตัวผู้ ไปสามพ่อนะครับ ก็คือ พลอยพุทธพงศ์ เพชรเจ็ดสีและก็ธาตุบางแก้ว ฝักนี้คือฝักเดียวกันต้นแม่เดียวกัน สองต้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรหัส นี่ แม่เมืองเกาะเกร็ด นะครับ พลอยพุทธเจ็ดสีธาตุบางแก้ว ต้นนี้ก็เหมือนกันเมืองเกาะเกร็ดพลอยพุทธเจ็ดสีธาตุบางแก้วนะครับ สิ่งที่ได้ออกมาเหมือนกันก็คือบอนด่างเขียวขาว สิ่งที่ต่างกันก็คือ ต้นนี้จะเป็นใบยาว เราได้ลูกไม้ใบยาวนี่ <laughs> ทางนี้ยังเป็นใบไทยอยู่ อันนี้เป็นใบอ่าวใบไทยเกือบใบยาวนะครับชักไม่แน่ใจแล้วครับมีใบนี้ใบยาวใบเดียว อันนี้ก็เป็นใบไทยนะครับ นี่แหละครับลูกไม้ที่ยังไม่นิ่ง จะผันแปรไปได้ตลอดแต่ลักษณะรูปทรงใบก็คือออกไปในทางใบยาวนะครับ ถ้าใบไทยเลยเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ต้นนี้จะเป็นใบไทยชัดเจนคล้ายๆกับเมืองเกาะเกร็ด กับธาตุบางแก้วนะครับ มีเพชรเจ็ดสีตัวเดียวที่ผมใส่เป็นใบยาวเข้าไป พลอยพุทธพงศ์ก็เป็นใบไทย ใบยาวจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือมี สะดืออยู่ตรงกลาง แล้วก็หูเนี่ยชนสะดือเลย คือสะดือกับระหว่างรอยแยกทั้งสองหูสองอันนี้นะครับก็จะชน เป็นร่องอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าใบไทยก็คือเขาจะไม่ชนกันไม่ชน สะดือครับ แบบนี้ ต้นนี้นี่ยังไม่เสถียรนะครับอันนี้ไทย แต่อันนี้ยาว <laughs> อันนี้ไทย แต่ด่างที่ได้ก็คือด่างเขียวขาว ด่างเขียวขาวเหมือนกัน อันนี้จะมีลักษณะของความเป็นแม่มาก สีกับ เม็ด ก็จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดแต่ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับนี่ครับ อันนี้มีความเม็ดกระจายพุ่งๆ มันคือการผสมผสานกันระหว่าง บอนสี สองสามสายพันธุ์นะครับ เราต้องคอยติดตามดูต่อไปว่าเรา จะได้ต้นที่มัน นิ่งแล้วเป็นแบบไหนกันแน่ที่ถึงจะเสถียรนะครับ โดยการ เราต้องผ่าครับผ่าเช็ค ผ่าทำจำนวนเช็คดูว่าในหนึ่งมีดเนี่ย ผ่าสิบยี่สิบ ชิ้น จะได้เหมือนกันกี่ต้น เราจะเลือก ต้นที่สวยที่สุด เอามาทำต่อนะครับ ส่วนต้นที่ไม่นิ่ง ผ่าแล้วออกไปเขียวหรือออกไปรูปร่าง ต่างๆที่สีไม่สวย ผ่าแล้วธรรมดาได้แบบนี้ เราก็จะคัดออกไป เราก็จะคัดแต่อันที่ สวยๆนะครับสวยที่สุดนะครับ แต่เราก็ต้องผ่าเช็คต่อนะครับไม่ใช่ว่าใช้ได้เลย เพราะว่าการที่เขาจะ เอาไป จดชื่อตั้งชื่อได้เนี่ย จะต้องเป็นไม้ที่นิ่งมากๆนิ่งแล้วจริงๆผ่าจนนิ่งนะครับ คือจะไม่แผลงอีก อย่างเงี้ยนะครับ สมาคมบอนสีเขาถึงจะรับรอง ก็คือเราต้องมีไม้ที่จำนวนหน้าไม้เหมือนๆกันนะครับ หลายๆต้นหน่อย เลี้ยงจนโตแล้วนะครับไม่ใช่ว่ายังเล็กๆดูเหมือนๆกัน ผมก็นำมาให้ชมนะครับว่าลูกไม้ฝักเดียวกันเนี่ยบอนสีที่ออกดอก ในฝักเดียวกันเนี่ยสามารถ ให้ต้นไม้บอนสีต้นที่แตกต่างกัน อย่างนี้เราก็ดูแตกต่างกันชัดเจนใช่ไหมครับ ทั้งสีทั้งใบเลยนะครับอาจจะมี สวยๆหลุดแผงสีชัดๆสีแดงสีขาว หลุดออกมาเลยก็ได้นะครับ เป็นไปได้ทั้งนั้น ฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยครับจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงบอนสี ที่ผมได้ทดลองเลี้ยงแล้วใช้วิธีนั้นทำจริงๆนะครับประสบความสำเร็จ ถึงจะไม่สำเร็จก็จะเอามาแนะนำครับ จะได้เป็นแนวทางให้สนุกกับการเลี้ยงบอนสีกันนะครับ